อันว่าเรื่องแห่งสัทธิวิหาริกของพระเถระชื่อว่ามหากัสสปะอันข้าพเจ้าจะกล่าวอันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในเมืองสาวัตถีทรงปรารภซึ่งสัทธิวิหาริกของพระเถระชื่อว่ามหากัสสปะ ตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าจรันเจ นาทิคัจเฉยยะดังนี้เป็นต้น ตั้งแต่นี้ไปเป็นประโยคเก็ง อันว่าตาเทศนาตั้งขึ้นพร้อมแล้วในเมืองชั่วราชคฤห์ได้ยินว่าอันว่าสัทธิวิหาริกทั้งหลายสองบำรุงแล้วซึ่งพระเถระผู้อาศัยซึ่งเมืองชั่วราชคฤห์อยู่อยู่ในถ้ำชื่อว่าปีพลิ ในสัทธิวิหาริกทั้งหลายสองเหล่านั้นหนาอันว่าสัทธิวิหาริกรูปหนึ่งย่อมกระทำซึ่งวัตรโดยเคารพอันว่าสัทธิวิหาริกรูปหนึ่ง แสดงอยู่ซึ่งวัตรอันภิกษุนั้นกระทำแล้วกระทำให้เป็นราวกะว่าวัตรอันตนกระทำแล้ว รู้แล้วซึ่งความที่แห่งน้ำเป็นเครื่องล้างซึ่งหน้าและไม้เป็นเครื่องชำระซึ่งฟันทั้งหลายเป็นของอันภิกษุนั้นตระเตรียมแล้วย่อมกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าน้ำเป็นเครื่องล้างซึ่งหน้าและไม้เป็นเครื่องชำระซึ่งฟันทั้งหลายอันกระผมตระเตรียมแล้วอันว่าท่านขอจงล้างซึ่งหน้าเถิดดังนี้ ย่อมกล่าวอย่างนี้นั่นเทียวแม้ในการมีการเป็นที่ล้างซึ่งเท้าและการเป็นที่อาบเป็นต้น อ่านว่าสัตติวิหาริกรูปนอกนี้คิดแล้วว่าอันว่าภิกษุนี้ย่อมแสดงซึ่งวัตรอันเรากระทำแล้วสิ้นการเนืองนิด กระทำให้เป็นราวกะว่าวัตรอันตนกระทำแล้วอันว่าข้อนั่นจงยกไว้ อันว่าเราอยากรู้ซึ่งกรรมอันเราพึงกระทำแก่ภิกษุนั้นดังนี้เมื่อภิกษุนั้นฉันแล้วจำวัดอยู่นั่นเทียว อย่างน้ำเป็นเครื่องอาบให้ร้อนแล้วกระทำไว้แล้วในหม้อใบหนึ่งตั้งไว้แล้วที่หลังแห่งซุ้ม แต่ว่าอันว่าสัตธิวิหาริกนั้นยังน้ำมีทนานเป็นประมาณให้เหลือแล้วในภาชนะเป็นเครื่องอย่างน้ำให้ร้อนตั้งไว้แล้วซึ่งน้ำ กระทำให้เป็นของพ่นอยู่ซึ่งไอ อันว่าสัทธิวิหาริกรูปนอกนี้ตื่นแล้วในสมัยเป็นที่สิ้นไปแห่งวันเห็นแล้วซึ่งไออันพุ่งออกอยู่คิดแล้วว่า อันว่าน้ำเป็นน้ำอันภิกษุนั้นยังน้ำให้ร้อนแล้วตั้งไว้แล้วในซุ้มอยากเป็นดังนี้ไปแล้วโดยเร็วไหว้แล้วซึ่งพระเถระ กล่าวแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าน้ำอันกระผมตั้งไว้แล้วในซุ้มอันว่าท่านจงสงเถิดดังนี้ได้เข้าไปแล้วสู่ซุ้มกับด้วยพระเถระนั่นเทียว อันว่าพระเถระไม่เห็นอยู่ซึ่งน้ำกล่าวแล้วว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุ อันว่าน้ำอันเธอตั้งไว้แล้วณที่ไหนดังนี้อันว่าภิกษุหนุ่มไปแล้วสู่โรงแห่งไฟยัง กระบวยให้ข้ามลงแล้วในภาชนะรู้แล้วซึ่งความที่แห่งภาชนะเป็นของเปล่ายกโทษอยู่ว่า อันว่าท่านทั้งหลายจงดูซึ่งกรรมของภิกษุผู้อันบุคคลแนะนำได้โดยยากแล้วอันว่าภิกษุนั้นยกขึ้นแล้วซึ่งภาชนะอันเปล่าบนเตาไปแล้วในที่ไหน อันว่ากระผมบอกแล้วด้วยความสำคัญว่าอันว่าน้ำมีอยู่ในซุ้มดังนี้ดังนี้ดังนี้ถือเอาซึ่งหม้อได้ไปแล้วสู่ท่าอันว่าภิกษุแม้รูปรูปนอกนี้นำมาแล้วซึ่งน้ำจากหลังแห่งซุ้มตั้งไว้แล้วในซุ้ม